เนี่ยเมนูมักของพี่ทรายมาเด้อพี่ทรายเอ้ยเวลาเราค่อยไปเก็บด้วยกัน จอยไปสำรวจป่าลักละงอก บอกพี่สายแล้วพี่สายดูอยู่ตอนนี้ก็ดูเด้อ เห็ดกำลังงอกยายเราไปเก็บกัน นี่คือผัดพริก เห็ดหนังไก่หรือเห็ดเม่นเนาะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆค่ะทุกคนมาจ้ามาทานข้าวกัน กินกับผัด พริกเห็ดจ้ะแล้วผัดเนี่ยผัดเห็ด หนังไก่นี่แหละจ้ะ ไปเก็บมาเมื่อวานโทษทีแล้วเสียงดัง หิวข้าว ผัดคล้ายๆผัดกะเพรานั่นแหละจ้ะนะ แต่มันไม่มีใบกะเพราใส่ไงจอยก็ใส่ใบไอ้นี่แทน ใบโหโหระพาฝรั่งอะแล้วก็ต้นหอม หอมหัวใหญ่อย่างที่เห็นนั่นแหละ เห็ดชนิดนี้อร่อยจ้ะเพื่อนๆนะถ้าทำแบบสดๆใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาไปแช่ช่วงแข็งแล้วเอาออกมาทำมันจะฝ่ออันนี้มันยังไม่ฝ่อไงมันยัง ออกหวาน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 ๆแบบนุ่มๆกรอบๆอยู่ เนี่ย ที่ไปเก็บมาเห็นสองถาดอะผัดได้แค่แค่นี้นะได้แค่นี้จริงๆได้นิดเดียว บางทีเป็นเป็นอู้ตั้งเยอะตั้งแยะกินหมดแล้วน้องจอยมาลวกน้ำแล้วมันได้แค่นี้จ้ะ ไม่มีเมือกนะอร่อยจ้ะ เหมือนเนื้อไก่เลย ความขาวเขาจ้ะ แตงแตงกวาจากสวน ความจอยมันรสชาตินะจอยจะบอกให้กินไปกินมาจอยคล้ายๆมันมันกรอบกรอบ กรอบกรอบแบบคล้ายๆเห็ดฟางอะจ้ะ นะคล้ายๆเห็ดฟาง กรอบขึ้นขึ้นเห็ดฟางเห็ดนางฟ้ามันจะออกแบบ เหนียวหน่อยเนาะแต่อันเนี้ยมันคล้ายๆเห็ดฟางกรอบๆขึ้นๆอย่างนั้นนะจ๊ะเห็ดฟางบ้านเราอะนะถ้าเรามาผัดอย่างนี้แล้วอะ เป่าก่อนมันเพื่อนเอ้ยร้อน เอาไปทำเห็ดผัดขิงก็อร่อยนะเนี่ย เราเคยทำเห็ดผัดขิงอร่อย เอาไปแกงก็อร่อยจ้ะแกงใส่หน่อไม้อะ แต่จอยชอบผัดกะเพรามากกว่าไงกับผัด เมนูผัดผัดมากกว่า ลาบก็ได้จ้ะเอาไปทำ น้ำพริกก็ได้ทำเห็ดสามรสก็ได้ มาเด้อทุกคน ช่วงเนี้ยก็ จะมีเห็ดนี่แหละจ้ะที่ให้จอยเก็บเห็ด เห็ดหนังไก่เห็ดแล้วก็เห็ดหูหนู จอยจะไม่เคยเจอเห็ดนางฟ้าเลย เห็ดนางฟ้าเห็ด oyster เพื่อนๆอืม Oyster ออย oyster mushroom อ่ะยังไม่เจอ ก็คล้ายๆเห็ดนางฟ้าแหละเนาะเออจอยก็พูดไม่ผิดหรอกงั้นน่ะ อันนี้ก็น้ำพริกปลาร้าจ้ะ เอาพริกผงกับน้ำปลาร้าใส่ผงชูรสแค่นั้นแหละ ง่ายๆน้ำพริกจอยอ่ะไม่อะไรมากมาย เป่า ไม่ได้หรอกลวกปากอีก สามีจอยไม่กินนะบรรดาเห็ดเขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่กิน กินยาก เมนูอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยพิสดารเงี้ยไม่ไม่กินอันนี้ไม่กิน ลูกสาวจอยกินจ้ะน้องแอนกินชอบอยู่เมนูเนี้ยปีที่แล้วทำให้เขากินเขาชอบอยู่ เนี่ยเมนูมักของพี่ทรายมาเด้อพี่ทรายเอ้ย มากินด้วยกัน เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยไปเก็บด้วยกัน จอยไปสำรวจป่าลักลังงอก บอกพี่สายแล้วพี่สายดูอยู่ตอนนี้ก็ดูเด้อ เห็ดกำลังงอกยายเดี๋ยวไปเก็บกัน จอยแค่ไปสำรวจงวดนี้พี่เอ้ย แต่ทำความสะอาดเนี่ยโอ้โหใช้เวลาทั้งวัน จอยต้องเอาไอ้สปอร์เขาออกอะจ้ะนะสปอร์เขามันมันไม่เหมือนไอเห็ดผึ้งนะสปอร์เขามันจะเป็นคล้ายๆแบบ ที่ไก่ขางอะ <laughs> อืม เหมือนแมงวันมามาวางไข่ตามพวกปลา ทีนี้ ความรู้สึกจอยถ้าเอามาผัดแล้วมันจะเหมือนขี้ไก่ขางเกินไปจอยไม่ ก็เลยทำความสะอาดตัดออก แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ใครจะกินก็กินได้ไงไอ้สปอร์น่ะ แต่จอยไม่เอาไง แซ่บเพื่อนๆลองจาก ลองจากเห็ดผึ้งหวานก็เห็ด พวกนี้แหละ กรอบอร่อย เอาไปลาบเนี่ยหูมันก็จะสุดยอด ก้อยเห็ดเนาะลาบเห็ดก้อยเห็ดแบบลวกให้สุกก่อนนะต้มให้สุกแล้วค่อยเอาไปก้อยเอาไปลาบไปสุดยอด มันชอบขึ้นหน้าหนาวเห็ดไอเนี้ย หน้าหนาวแล้วมันขึ้นมันมันขึ้นเยอะ มันจะขึ้นอยู่ที่เดิมที่เก่าที่เดิมที่เก่าจ้ะนะ มันจะจะขึ้นตามรากไม้มั้ง ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเห็ดเม่น บางคนก็เรียกเห็ดหนังไก่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเนื้อมันเหมือนเหมือนเหมือนเนื้อไก่อะจ้ะ แต่ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกเห็ดเม่นอะไรจ้ะนะ เห็ดเม่นภาษาอังกฤษอะภาษาอังกฤษเขาว่าเม่นก็ hedgehog อะ hedgehog ถ้าภาษาบ้านเราก็เม่นนั่นแหละ ด้วยรีบกินในข้างบ้านเริ่มเคาะละ ซ่อมบ้านอยู่นะ ได้ยินไหมนะ เจาะกำแพงละ เจาะกำแพงจะทะลุมากินเห็ดกับจอยละ เมื่อคืนนี้ก็ นู่นสองทุ่มเลย รำคาญแต่ก็ทำไมไม่ได้เขาต้องการคือเขาต้องทำให้เสร็จอะเพื่อนๆนะ ถ้ามันไม่ไม่พังไม่อะไรเขาคงจะไม่มามาซ่อมหรอก มันหนวกหูจริงแต่เขาก็ไม่ได้มาทำทุกปีไงไม่ได้มาเจาะทุกปีเนาะ มานานที ก็เหมือนบ้านจอยถ้ามีอะไรต้องทำเขาก็มาคอมเพลนไม่ได้ไงแต่อย่าให้มันเกินสองทุ่ม ครึ่งขึ้นไปก็ไม่ไหวก็ต้องไปบอกเขาว่า เวลาเราพักผ่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสองทุ่มนี่ก็ยังพอทนอยู่ มาเด้อ แซ่บคนเดียวเนี่ย ที่แรกก็ว่าจะผัดกินเลยโอ้ทำให้เพื่อนๆเห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าทำเมนูอะไรอร่อยไงแต่ถามจอยเนาะแล้วจอยทำหมดแล้วทีเนี้ยไม่ได้มาทำให้เพื่อนๆดูก็จะงงสงสัยก็เลยทำซะ น้ำมัน ใครกินเจเนี่ย เมนูเนี้ย กินอีกคำหนึ่งก็จะขอตัวลาแล้วเพื่อนๆเอ้ยคลิปยาว คลิปมันยาว อีกคำหนึ่ง เอามา มา แล้วก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย